You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that this could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past our satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah. I'll let you set the race, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love, love me like you do. Love me like you do, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love, love me like you do. Love me like you do, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch, touch me like you do. What are you waiting for? Oh.
I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love, love me like you do. Love me like you do, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love, love me like you do. Love me like you do, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch, touch me like you do. What are you waiting for?
สวัสดีครับ ผมนายกิติเวชสว่าง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง บ้านยางยอง หนึ่งในคณะทำงาน ขับเคลื่อนการพัฒนาสารสนเทศ
ตำบลยางยองอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอท่ายางประมาณหนึ่งกิโลเมตร เป็นที่ราบลุ่มมีแม่น้ำลำคลองไหลผ่าน เหมาะสำหรับทำการเกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์ ตำบลยางยองมีสถานที่สำคัญ และกลุ่มองค์กรที่เข้มแข็ง มีองค์การบริหารส่วนตำบลยางยอง มีกลุ่มสหกรณ์เครดิตยูเนียน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวนสองแห่ง คือบ้านท่าลุงหีบหมู่ที่สาม และบ้านยางชุมหมู่ที่สี่ มีกลุ่มแม่บ้านเกษตร ตำบลยางยอง อยู่หมู่ที่หนึ่ง และกลุ่มทอผ้าพื้นเมือง บ้านท่าโล ตั้งอยู่ในหมู่ที่ห้า มีสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชน ที่เป็นวิถีชีวิตของคนยางยอง
สวัสดีครับ ผมนายพรพิมพ์วัน ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านท่าลงหีบ ตำบลยางยอง อำเภอท่ายาง จากการวิเคราะห์ข้อมูลของชุมชนโดยใช้ข้อมูลจปฐในภาพรวมของตำบลยางยอง พบว่าด้านการพัฒนาอาชีพมีคะแนนสูงสุดเนื่องจากชาวบ้านในตำบลยางยองมีอาชีพที่หลากหลายทั้งด้านการเกษตรปศุสัตว์ และการแปรรูปสินค้าเกษตร แต่เมื่อวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน ด้วยข้อมูลกชชสองคพบว่าคะแนนด้านบริหารจัดการชุมชนมีค่าคะแนนน้อยสุดสืบเนื่องจากบริบทของชุมชน บางพื้นที่ต้องได้รับการพัฒนา และค่าคะแนนด้านการแก้ปัญหาความยากจนก็เป็นปัญหาหนึ่งของชุมชนตำบลยางหย่องที่ต้องได้รับช่วยเหลือ เนื่องจากมีจำนวนคนยากจนพอสมควร ซึ่งสาเหตุของความยากจนก็มีแตกต่างกันไป
ดังนั้นผู้นำชุมชน คนตำบลยางหย่อง จึงลงมติว่าเลี้ยงไก่ไข่ โดยประสานต่อไปที่โรงเรียนบ้านทาโล เพื่อเชื่อมโยงให้บ้านและวัดโรงเรียนและ หน่วยงานของรัฐมาร่วมการพัฒนา
สวัสดีครับ ผมนายปราโมทพุ่มทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ ตำบลยางหย่อง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ผมได้รับมอบหมาย ให้นำไก่ไข่ ไป ยังโรงเรียนวัดทะโล ก็เพื่อให้เด็กเรียนรู้ในวิธีการเลี้ยงไก่ไข่ สองก็เพื่อเป็นอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียน สามเด็กนักเรียนสามารถสร้างรายได้ในอนาคตได้ ก็จึงมอบไก่ให้ทางโรงเรียนเพื่อจะได้เป็น อาอาหารกลางวันแล้วก็ทุนสำหรับ ในการสอนเด็กนักเรียนเพื่อการเลี้ยงไก่ ไก่ไข่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประดับสดศรี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านท่าโล้ตำบลยางหย่อง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี รับผิดชอบในงานเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาค่ะ ทางโรงเรียนได้รับการประสานงานจากผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่บ้านของตำบลยางหย่องในเรื่องของการดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลยางหย่อง ข้อมูลนี้ได้จากการวิเคราะห์ ในตำบลด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ จากมติที่ประชุมได้เสนอโครงการเลี้ยงไก่ไข่ โดยสนับสนุนมาจากพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี ให้ไก่จำนวน ยี่สิบห้า ตัว อาหาร ไก่ไข่จำนวนหนึ่ง และวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับเลี้ยงไก่ไข่ค่ะ คลังอาหารสำหรับนักเรียนอาหารกลางวัน ลูกหลานของตำบลยางหย่องในในในโรงเรียนบ้านท่าโล้ได้รับประทานไข่ทุกวันพระนะคะ มีอาหารพอเพียงนะ เน้น การรับประทานไข่ไก่เป็นพิเศษนะคะ ในวันพระของเรา และนอกจากนี้ยังฝึกนักเรียนให้มีความรับผิดชอบ และมีรายได้ระหว่างเรียนในขณะที่เขากำลังเรียนอยู่ โดยวิธีการของเราคือ ให้เขาตั้งคณะกรรมการนะคะ จัดให้มีประธานกรรมการเลขานุการนะคะ ฝึกดูแลจัดการบริหารในเรื่องของโครงการเลี้ยงไก่ ไข่อย่างชัดเจนนะคะและ ยั่งยืนค่ะ ดิฉันในนามตัวแทนของคณะครูโรงเรียนบ้านท่าโลขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่ายางผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าโลผู้นำชุมชนในตำบลยางหย่อง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านที่ร่วมกันจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าโลได้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิต และก็จะนำไปสานต่อในชีวิตประจำวันของนักเรียนให้เขาได้มีความรู้ มีความมั่นคงในเรื่องของคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนตลอดไปอะค่ะขอขอบคุณ ในโอกาสนี้ขอขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ อืม